มาค่ะพูดถึงเครื่องกรองน้ำก่อนตัวใหม่
พูดถึงวันนี้นะคะ
ครับผม
โอเวเป็นไงบ้างคะ
ก็นวัตกรรมใหม่ครับผมก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีบริการหลังการขายที่ดีมากๆนะครับ ก็แค่
ใช่ค่ะ
ใช้งานง่ายมากแล้วก็แค่กดปุ่มเดียวเลย
ใช่แล้วก็เหมาะสมสำหรับคนที่เป็นยุคใหม่ที่แบบใช้ชีวิตแบบเร่งรีบนะคะ
ใช่ ใช่
ไม่ต้องมานั่งแบบดูตลอดเวลาว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เราต้องเปลี่ยนไส้กรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ต้องทำความสะอาดยังไงไม่ต้องเพราะว่าเขามีพนักงานบริการ
ใช่
ชื่อว่าโคดี้นั่นแหละ ไปบริการให้ถึงบ้านทุกๆ2
ใช่ค่ะ
เดือนเลยครับ
ดีไซน์แล้วครับเป็นไงบ้าง
ดีไซน์เป็นไงครับ
ดีไซน์คือแบบสวยมากดูแบบ
น่ารักนะ
เรียบ
<laughs>
เรียบ
เรียบหรู
เรียบหรูใช่ แต่ว่าแบบดูมินิมอลนะ
ผมว่ามันก็เข้ากับทุกบ้านอะเนาะมีได้มีได้ไม่เรียกว่าอะไร
ใช่ค่ะ
ไม่เรียกว่าขัดตา
เข้ากับทุกสไตล์แล้วก็มีความแบบมินิมอลเข้า
ใช่ ใช่ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือเราไม่ต้องใช้ขวดพลาสติก
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆเลยดูแลสิ่งแวดล้อมกันครับผม
ใช่
เลิศ
ใช่
เข้ากับบ้านเรือนหอไหมคะ
ดูเข้าดูเข้าไหม
ได้ เข้าเข้า
เอาค่ะ
เออ
ครับ
ต้องแบบไหนเรือนหอของเรามันต้องเหมาะกับดีไซน์แบบไหนรุ่นไหน
แบบนี้แหละ
มินิมอลเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้หมดได้หมดทุกรุ่นเลยที่มีอยู่
จริงๆดีไซน์เนี้ยคือแบบเหมาะกับทุกสไตล์เนาะ
ใช
อืม่
ใช่ครับ
ฝากแล้วกัน
จะฝากหน่อยฝาก Coway หน่อย
ครับ
ค่ะ
จ้า
ก็
ก็
ยังไงดี
ฝาก Coway ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบมองหาอะไรที่แบบฟังก์ชันครบแล้วก็ดีไซน์สวยเนี่ยก็ลองมาดูกันได้นะคะ
ครับ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ครับผม
พูดถึงงานคู่วันนี้ค่ะ
อ่ะ
คู่ในรอบแบบ
ในรอบกี่ปี
นานเหมือนกันเนาะ
ในรอบกี่
หลังจากประกาศปุ๊บอ่านี่คือครั้งแรกปะ
โหนี่คือครั้งแรกปะ
งานครั้งแรกเลยปะ
ครั้งแรก
ใช่
จำไม่ได้อ่ะ
ครั้งแรกเนาะ
เออครั้งแรก
ใช่ตั้งแต่ขอ
ครั้งแรกเนาะ
ที่แบบ
ตั้งแต่ขอแต่งงานนี่
แต่งงาน
ใช่ก็
ครั้งแรก
ยังไม่ได้ออก
ครั้งแรกครับผม
ก็เนี่ยก็ใกล้แล้ว
ก็
จะโชว์อีกจะโชว์อีก
ค่ะใกล้จะแต่งงานแล้ว
จะโชว์อีกไหมจะโชว์อีกไหม
โชว์อีกนี่พี่อยากเห็นเมื่อวานยา
โอ้ยเหรอ
พอแล้ว
เมื่อวานสุกยาย่าก็โชว์
ย่าเขาโชว์เก่งนะ
พอแล้ว
โอ้ยย่าก็ถูกเพิ่งถูกของไง
เออ เออ
เออ
ให้เขาโชว์ไปให้เขาโชว์ไป
อ่า
เออ
เขาเก็บไว้
วันนี้เห็นแฟนๆ MK มาแบบเยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันเยอะมาก
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ
อืม
ครับ
ก็อบอุ่นมากเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกับแฟนคลับมานานแล้ว
เออ เอา ไม่ได้เจอป้ายไฟอย่างนี้มานานสักพักแล้วนะ
เออ
เนาะ
อ่ะไปมาค่ะ
ไปไฟเลยค่ะไปไฟ
โอ้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
เออเห็นไหมล่ะ
แบตหมดเหรอ
ดูแล้วลงทีละแล้วดู
เอาลงเลยเอาลงเลย
เอาลงทีละ งานคู่ทั้งทีก็เลยมีแบบเพลงพิเศษมาด้วยบน
โมเมนต์
เพลงพิเศษครับผมก็จริง
เวทีเมื่อกี้
ๆ ก็เป็นเพลงที่ลูกค้าเขาเลือกมาครับเลือกมา
อ่า
ใช่ค่ะ
ร้องครับ
เดี๋ยวคะซ้อมนานไหมคะเพลงนี้
ซ้อม <laughs> ก็เลยจะเหนื่อยนิดนึงแบบอ่ะ
เออ
ยังไม่จบเลยเหรอ
เออ
เออ
ได้ feel after party ไหมครับแบบนี้
เอ้ย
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 เอ้ยในงานจะมีร้อง
เมื่อกี้เพิ่งพูดกันในห้องแต่งตัวว่าสรุปแล้วนักร้องที่เราต้องการเนี่ยเขามาไม่ได้ว่าทำยังไงดี
ว่า เออ
เออ
เดี๋ยวจะ
ร้องเอง
ขึ้นเองละเดี๋ยวจะขึ้นเองละ
ก็ร้องร้องเองไปเลย
<laughs> ร้องเองไปเลย
ก็เนี่ยเดี๋ยว
เพื่อน
เออ
ณเดชน์ยาย่าอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เป็นนักร้อง
เออ
ก็ให้เขาร้องไป
เออ
จบแล้วงานไม่ต้องหานักร้อง
จบเลย ไม่ต้องดีลใครละ
เออ
มันต้องเป็นเพลงประมาณไหนคะแบบว่า after party
โหก็มี
ปาร์ตี้
เออ
ทั้งhappy happy แล้วก็สนุกสนุกอะเนาะ
อ่า
ก็คงเป็นอะไรที่งานที่เมืองไทยก็อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่น่าจะมีสีสัน
อืม อืม
ใช่ค่ะ
เนาะความซึ้งความอะไรเราเก็บไว้ที่อิตาลีดีกว่า
อิตาลีอ่า
ที่นี่ก็จะเป็นงานที่สนุกร่าเริงก็ joy ๆไปชวนเพื่อนๆทุกๆคนที่เรามีมา
จอยจอยไป เออ เออ
ใช่
อ่ะพูดถึงการเตรียมงานที่อิตาลีหน่อยไปถึงไหนแล้วมัน100%หรือยัง
เนาะ
หาย panic ยัง
หาย panic กันหรือยัง
ยังค่ะ มันก็จะมาเป็นวูบๆอะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณแบบ
เออบูบู
90% แล้วค่ะ
อ่า
ยังเหลืออะไร
ยังเหลืออะไรอีก10%อ่ะคิม
10% คือเหลือ quotation ของแบบ final ของดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอืม
แล้วก็
เพราะว่าเปลี่ยนเรื่อยๆเลย
เปลี่ยนเรื่อยๆบอกว่าราคาขึ้นเรื่อยๆเลยเราก็เลยแบบต้องตัดออกตัดออกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ เออเออเออ
เน้นดอกอะไรคะของคุณที่แบบว่าจะต้องเป็นไฮไลท์อะไรเงี้ย
ของคิมที่
คือที่นู่นอ่ะ มันค่อนข้างเป็น seasonal
เออ
เอาจริงๆนะบ้านเราคือง่ายมาก
อ่าใช่
บ้านเราคือหาดอกไม้ได้ทุกตลอดเวลาทั้ง
นี่ เขาก็อยาก
กว่า
ปี
ได้ดอกไม้ที่ไม่มีในฤดูนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ในฤดูนั้นมันเป็น fall มันหมดสปริงไปแล้วค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นดอกไม้ที่แบบเลือกอ่ะมันน้อยมาก
เออ
อันนี้ส่วนใหญ่พี่คิมจะเป็นออกไอเดียไหมครับพี่หมากสนับสนุนหรือว่ายังไงครับ
ออกไอเดียเรื่อง
ถ้าเป็นเรื่อง detail อย่างเงี้ยเราส่วนใหญ่จะเป็นของออกไอเดีย
เออ
แต่ก็จะถามเขาบ้าง
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ตามใจลุกตามใจหมดเลยเนาะ
ตามใจ
ตามใจตามใจเนี่ยครับอย่างที่เขาบอกก็คือ
ใครใครใคร
บางผมก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำเขาก็แบบควบคุมงบให้ด้วยเออเขา
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้บานปลาย
ทำให้หมดเลย
เพราะว่าคิมคิดไปก็คิดตังไปด้วยถูกปะ
มาก ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่เราก็จะแบบไม่ได้แบบหงุดหงิดอะถ้ามัน
เออเออ
เออ
เกินงบเมื่อไหร่เราก็จะแบบต้องตัดอะไรบางอย่างออกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆใครต้องปาดเหงื่อมากกว่ากันคะระหว่างคนคิดกับคนจ่าย
คนนี้
ผมยกให้เขาเลยเพราะว่าเขาคุยมาเยอะครับ
เออ
แล้วจริงๆมีการเสนอไปแล้วงบมีผ่านไหมหรือว่ามีการแบบว่าเบรกหรือว่า
มีเบรกกันไหม
เขาก็เบรกนะ แต่ว่า ไม่รู้อะพอเขาบอกว่าเฮ้ยเอาสิอะไรอย่างเงี้ยเราอะ
เออ
เออ
รู้สึกไม่ดีเอง
เออแล้วเราเอามาเราเอามา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาเรา
เราไหม ไม่เอา
ก็ตัดออกคือ
อ๋อ
แค่ไปแต่งที่เนี่ยมันก็เกินฝันแล้วอะเราก็รู้สึกว่าแบบสถานที่ก็สวยแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นไม่ต้อง decorate อะไรมาก
อืม
แค่แบบ อยู่กับ ค่ะ
เออ
แค่แบบอยู่กับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็แค่คิดว่าแบบเออวันเนี้ยเป็นวันที่เราจะได้แต่งงานกับคนที่เรารัก
เออ
ค่ะ
แค่นั้นเราก็happy
อืม
แล้วค่ะ
ระหว่าง ระหว่างเตรียมงานไปภาพมันชัดขึ้นไหมพี่คิมแบบว่าความฝันเออ
ชัดขึ้นชัดขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็ ภาพเริ่มชัด ขึ้นไปอีก เพราะว่ามันเหลืออีกแค่เดือนกว่าเองค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ความตื่นเต้นมันเริ่มมาหรือยัง
ตื่นเต้นตื่นเต้นตลอดเวลาเลย
หายตื่นเต้นได้แล้วมันก็เออใกล้ๆมันก็ต้องสบายใจได้แล้ว
ตื่นเต้นอาจจะหายใจไม่ออกเลย
เออ
เห็นมาบอกว่าเรามีไปเข้าคอร์สเจ้าสาวแล้ว
ก็มีบ้างนิดนึงค่ะ ก็มีดูแลผิวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าทำสวย
พี่หมากก็ไปด้วย
เขาบอกว่าแค่ขับรถไปส่ง
แล้วเดินเข้าด้วย
เอ้า
เออเขาบอกขับรถไปส่ง
โดน โดนเข้าคอร์สไปด้วยเหรอ
ก็ไปแวะๆบ้างก็แวะๆบ้าง
แบบมีอะไรดีเหรออะไร
เออ
เออ
ทำอะไรกันเหรอ
ทำบ้างดีทำบ้างดี
เออเออ
เออจริงๆตอนวันนี้เรายังเลิกหาย panic ยังหรือว่าหายแบบว่ากังวล
มันก็จะมีตื่นกลางดึกบ้างค่ะ เป็นบางวัน เสาร์อาทิตย์เป็นวันที่เราจะได้พักผ่อนค่ะ เพราะว่า wedding planner เขาหยุด
อ่า
แต่ถ้าจันทร์อังคารพุธพฤหัสนี่เราจะเริ่มแบบว่า
ได้คุย
เนาะ
ต้องคุยกับเขา
แล้วแบบเหมือนแบบทุกวันนี้คือแบบโปรแกรมมันว่างนะแต่ทุกวันคือไม่ว่างเลยอะไรก็ไม่รู้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆต้องคิดตลอดเลย
มันไม่ว่าง ใช่ค่ะ
เสีย
แล้วอย่าง
มันคือเรื่องของความสมบูรณ์แบบไหมครับว่าแบบกลัวมันจะแบบไม่เป็นอย่างที่เราคิดถูกไหม
ใส่
อืม ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะตอนนี้สิ่งที่แบบกลัวกลัวแบบ ก็ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มี
คือมันเหมือนมี
บอกแล้วก็บอกแล้ว
คนช่วยแล้วก็มี wedding planner ที่เขาก็แบบช่วยเราด้วยแหละแต่ว่าเราแค่ต้องสื่อสารกับเขาให้รู้เรื่องแค่นั้นค่ะ
อืม
อย่างงาน hen night หรือแบบฉลองสละโสดของแต่ละคนจะเป็นยังไงได้เตรียมหรือยัง
สละโสดเออ มันจะมันจะวุฒ
พี่หมากดูพร้อม
มันจะแบบ
พี่หมากพร้อมมาก
เออ
เออ
ยังไงอะ
ก็เราจัดวันเดียวกันแต่ว่าคนละที่ค่ะ
เออ
แยกกันเหมือนกัน
แยกกันไปเลย
แยกกันนะคะ
อืมมันจะแบบ
ยังไงวางแผน
ดูเดือดแค่ไหน
เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ๋อ
ใช่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
เรารู้แค่วันว่าวันไหนเราไม่รู้สถานที่เราไม่รู้ว่าเพื่อนๆจัดอะไรให้
เออ
ก็คือเพื่อนๆเตรียมให้
เรา ใช่ค่ะ
เซอร์ลุ้นไหมว่าเพื่อนๆจะเซอร์ไพรส์อะไรไว้ให้เรา
จะจัดอะไรมา
ลุ้นมาก
ก็กลัวอยู่เนี่ยครับก็
เออ
เพราะว่าเป็นแบบ
กลัวอยู่
ย่าอย่างเงี้ย
เออ
นึกออกไหม
เกินความคาดหมาย
เออ
แบอย่างเงี้ย
แต่อย่างเงี้ย
เออแม่เออ
เราจะเจออะไรอ่ะ
แต่ละคน
ก็คือตัวตึงทั้งคู่
ตัวตึง
เออ
เออ
ได้ปรามเขาไว้ก่อนไหมคะ
ว่าไม่เอาอย่าง
ว่าเบาเบานะ
เขา
นั้นไม่เอา
เบานะ
ไม่เขาบอกว่า
เรามี
don't say no
โอ้
อ๋อ
เอาจริง
จริงเหรอ
ใช่ คือต้องทำ
โอ้
ห้าม
แล้วของคิมแล้วของคิมอ่ะ
เขาต้องทำทุกอย่าง เราก็แบบโอ้
ของคิมก็มี
ย่าบอกเลย
ย่าบอกว่าอะไร
list แบบ list ไม่อันนี้ไม่นั้นอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงก็
เออ
อ๋อ
ส่งไปแล้วค่ะ
แล้วเพื่อนเชื่อไหมอ่ะ
เพื่อนอ่านหรือยังเพื่อนเปิดอ่านหรือยังเพื่อนอ่านหรือยัง
เพื่อนได้อ่านหรือเปล่า
ก็มีบ้างแล้วก็แบบตลกที่แบบหลอกถามอ่ะ
เออ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าอีกคนโป๊ะแล้วอ่ะถามเราตรงแต่อีกคนนึงแบบ
อ๋อ เหรอ
โอ้ยชอบเค้กแบบไหนอ่ะ แล้วเราก็แบบไม่ต้องถามเมื่อกี้เพื่อนเพิ่งถามมาเลยค่ะว่าชอบเค้กไหน
เออ เออเออเลิศ
เออมีขู่กลับไหมคะว่าถ้าแบบเล่นแรงเดี๋ยวงานเธอ
ตลก
งาน
เอาคืนนะ
เธอจะเอาคืน
อะไรอย่างเงี้ย
คิมเชื่อว่านางคิดไว้อยู่แล้ว
อ๋อ
ที่ถามถึงเรือนหอเป็นยังไงบ้างตอนนี้ไม่เห็นค่อยดูภาพอัปเดตตอนนี้คือทุกอย่างเริ่มสมบูรณ์แบบอย่างหรือยังเป็นโครงขาวๆอยู่
เออ
เฮ้ยเริ่มแล้วครับก็อย่างที่เห็นผมก็ลงแซวไปงั้นแหละแต่จริงๆมันก็เดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในฝีมือช่างของเราว่าเขาจะทำให้ตรงตามกำหนดนะฮะ
เออ อืม เออกำหนดเมื่อไหร่นะ
อันนี้คือบอกช่างหรือบอกใคร
เมื่อไหร่
บอกช่าง
กำหนดเมื่อไหร่นะ
กำหนดคือเมื่อไหร่พี่หมาก
20เดือนหน้าเนาะ
ใช่
โอ
อุ้ย
ต้อง
เสร็จ
้
เสร็จภายใน20
เหรอ
เสร็จ
เดือนหน้า
ก็เดือน
แต่ตอนนี้บ้านยังไม่มีไฟฟ้าเลยนะคะ
แสดงว่า
จริงๆตอนนี้มันเหลืออะไรบ้างเพราะว่าโครงมันมาแล้วเหลือเฟอร์นิเจอร์มายังหรือว่า
เหลือตกแต่งเหรอหรือว่ายังไง
เหลือไฟฟ้าเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีพวกงานหินที่ยังไม่ได้แตะอะไร
ค่ะ อืม
อ่า
อย่างเงี้ย
ทำไมถึงต้องเสร็จภายใน20 สิงหา
เอาละ
เลิก
ต้องถามยาว
เลิกงามยามดีหรือยังไงคะ
ตามเลิกหรือว่ายังไง
หรือยังไง
มันมี
มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่เราจะทำที่บ้าน
อ่า
ก่อนที่เราจะไป
อ๋อ
ที่อิตาลี
ที่อิตาลีครับ
อิตาลีอ๋อ
ใช่ค่ะ
กิจกรรม
ซึ่งถ้าไม่เสร็จจะบอกช่างว่า
กิจกรรม จะบอกช่างว่าไงถ้ามันไม่เสร็จอ่ะ
ถ้าไม่เสร็จ
ต้องเสร็จ
ก็บอกพี่ๆตรงนี้แหละฝากไปบอกเขาด้วย
เออ
จริงๆมันเหลือในส่วนไหนอ่ะ
ก็
ไฟฟ้า
นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือไฟฟ้าสำคัญมากๆเลยที่เราเป็นห่วงทุกวันนี้เพราะว่าถ้าไม่มีไฟฟ้าเราก็ test เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรไม่ได้เลยแอร์
อะไรไม่ได้เลย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเร่งนะ นะ
มีคิวปล่อยไฟเมื่อไหร่
ก็คือตอนนี้มันอยู่ในระบบกระบวนการที่เขาต้องไปดำเนินเรื่องอยู่อะไรเงี้ยครับก็เราก็ไปเร่งเขามากไม่ได้แล้วก็เกรงใจ
อ๋อ
นะ
แต่ต้องเสร็จภายใน
แต่ต้องเสร็จภายใน
แต่ 20
20
20
นี้ต้องใช้แล้ว
อ่ะแล้วใน
อ่ะ
ใช่
part ความดูไอ้ความที่ดีไซน์มันถูกใจเราแค่ไหนแต่เป็นตามที่เราต้องการเลยมั้ย
อุ้ย โอ้โห
เป็นแบบที่เราต้องการเลย
100% ทุกอย่าง 100% เป็นแบบ
คือแบบ งานข้างบนเป๊ะมาก
อย่างนี้เลย
interior ก็เป๊ะมากเราเข้าไปดูแบบเกือบทุกอาทิตย์เนาะ
ใช่แล้ว ใช่ ใช่ครับ
ก็มีความคืบหน้าตลอด
ค่ะ
แล้วก็แบบ
เป็นสิ่งที่เราเส้นแรกอะที่เราวาดไว้มันก็คือเป็นแบบนั้น
อืม
เป๊ะๆเลย
เข้าไปดูทุกอาทิตย์ไปหรือไปเร่ง
ใช่ ทั้งสองอย่างอะครับ
ไปให้กำลังใจช่าง
ให้กำลังใ
แล้ว
ใช่ไปให้กำลังใจ
จ
แล้ว
เขา
อย่างแล้วอย่างในบ้านนี่เตรียมห้องไว้ให้ลูกๆไว้อนาคตด้วยไหมคะ
แล้ว
อ่า
เตรียมไว้กี่ห้องยังไง
มีห้องเดียวค่ะ
เอา
เอ้ามีคนเดียวเหรอ
เตรียมไว้ห้องเดียวเตรียมไว้ห้องเดียว
เดี๋ยวคนเดียวก่อน
ใช่
เออ
แล้วถ้ามาสองอะ สมมุติแบบเซอร์ไพรส์มาเลย
ไม่น่านะ
ย้ายบ้านย้ายบ้าน
อ้าว
ไม่น่า
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มันยังไม่เสร็จ
ยังไม่สัญญาหรอก
ล้อเล่นล้อเล่น ก็มีแต่ว่าเราก็ตั้งใจไว้มีแค่คนเดียว
อ่า
อ่ะแล้วในมุมของที่เราต้องการมุมโปรดเรามีไหม
ในบ้านเหรอ
ถูกใจเราไหมอ่ะเออในบ้านอ่ะ
โอ้ มุมของเขาอะเยอะเลย ถูกใจไหม
ปฏิเสธไม่ทัน
ตู้เสื้อผ้ายังไงนะคะ
ตู้เสื้อผ้าต้อง
ยังไงนะคะ
หนึ่งห้องหรือสองห้อง
ก็ตู้เสื้อผ้าเป็นตัว
ก็
U ใช่ป่ะ
โอ้โห่
ใช
ตัว ห้องแต่งตัวเป็นตัว U
อ่า
อ่า
ของเขาหมดเลย
โอ้โห
อ้าว
เป็นตัวติ่งหนึ่งอะติ่ง
เก๊เก๊กี่เก๊ของพี่บัง
พี่หมาก คือ ก้อน
เออ
กล้อง
กลางๆก้อน
เอา
เป็นของ
ก้อน
แค่แบบติ่ง
พี่หมาก
กลาง
หนึ่งอะ
เออ
ของพี่หมาก
นั่นแหละครับ
เยอะแล้ว
โอ้
เอ้
โอ
ย
้
รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน
เออ
แล้วงบ100%ไหมฮะหรือว่าเกินร้อยไปหน่อยหนึ่งงบสร้างบ้าน
เกินมา
เออ
เออ
เกินมานิดนึง
อืม
เกินไม่เยอะถือว่าเป็นอะไรที่รับได้เนาะ
นิดนึง
เออ
ใช่ค่ะ
ไม่ ได้บานปลาย
แสดงว่า
สิริรวมประมาณเท่าไหร่อ่ะ50 60 70
550อะไรอย่าง
โอ้
โอ
เงี้ย้
อะไร
ไม่ใช่อ่ะ
550
ไม่แล้วพูดหน้านิ่งมากเลยใหม่ตกใจ
เออประมาณเนาะ เอาคฤหาสน์บานปลายแล้วต้องเวอร์เวอร์สิ
เอาเวอร์
อ๋อ เอาเดี๋ยวเขาไปพาดหัวจริงนะเธอ
เอาละ
เออ
บ้านคิมมา 500 ล้าน
ไม่ขนาดนั้น เราเชื่อมั่น ในการทำงบของเขาแล้วก็เชื่อมั่นในช่างของ
อ่า
คือจริงๆนะบางอย่างอะมันไม่ต้องดูแพงแบบมันไม่ต้องแพงก็ได้เพื่อที่
เรา
เออ
จะให้มันดูแพง
จ้า
เพราะว่าต่างคนต่างมีบ้านของตัวเองมาก่อน
คิดว่า
อืมเอา
แล้วถูกไหมเราก็เคยทำบ้านกี่หลังแล้วก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นมันรู้ละ
ใช่ เรารู้ว่าอันเนี้ย ไทม์ไลน์ของมันมันจะพังเมื่อไหร่ก็เอาแบบ
อ
basic อะไรอย่างเงี้ย
ืม
แต่ว่าคู่เราก็ถือว่าโชคดีที่ได้ช่างที่แบบว่าไม่บานปลาย
หรือว่า
ไม่บานปลาย
ใช่โชคดีมากโชคดีมากครับใช่ทีมเก่งมากต้องยอมรับ
ใช่โชคดีมากค่ะ
นี่แสดงว่า
จริงๆแค่เราเร่งแค่นั้นเอง
หลังแต่งงานให้คิมคุมบัญชีบ้านไปเลยไหมคะหลังแต่งงานเสร็จ
<laughs> ชอบการที่ย้ำตลอด
คิมขอไม่ทำนะคะ
ยังไง
อ๋อ ทำไมคะ
คิมขอลาออก
ทำไมคะ
ทำไมลูก
เหนื่อย
เออ มันเครียดเหรอ
เราดูชอบตัวเลขไม่ใช่เหรอ
ไม่
คิมตกเลขนะคะ แต่ตอนนี้คือแบบคำนวณยูโรเป็นไทยเป็นไทยเป็นยูโรอย่างเงี้ย
ก็เครียดแล้ว
เครียดแล้ว
ก็เห็นเราแบบคุมงบงานแต่งคุมงบบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ค่ะ
ไม่
ทำได้ช่วงเวลาสั้นๆ
อ๋อ
ปกติมันจะเป็นแบบหน้าที่ของแบบแม่บ้านนะกับการแบบดูแลเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย
พอแล้ว พี่หมาเขาบอกว่าเขาจะเป็นคนจ่ายตลาด
อ๋อ
อ๋อเหรอ
แล้วเราทำอะไร
หึ หมากดูงงนะ
อ่ะคิดไม่ออกคิดอีก
เรา รอกิน
เหรอ
ใช่บ้านใหม่ผมจะทำอาหารบ่อยมากๆ
เขาจะลงไปล้างเอง
เออ
ใช่ผมจะไปตักใบไม้จะง
<laughs> พูดไปเลยละ
เป็นพยานด้วยนะคะ
มใบไม้
<laughs>
เออ
ตัดหญ้า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
เออ
ไม่มีตังค์เหลือจ้างใครแล้วครับ
ต้นไม้อะ ต้นไม้คือแบบวางอย่างนี้เลยนี่สระ
เออ
ลงมาแล้วอ่ะ
นี่ต้นไม้
เออ
ไม่บอกว่าจริงเหรอ
มันต้อง
เขาก็บอกว่าเอาเ
สวยงาม
เออ
ดี๋ยวลงไปกวาดต้นไม้ดอกไอ้ใบไม้เอง
เออ
มันต้องร่มรื่นต้องร่มรื่น
ทุกคนก็เป็นพยานด้วยนะคะ
เออ
เดี๋ยวรอดูเลยรอดู
อืม
โอเคครับ
ตื่นเต้นไหมที่มันจะได้เริ่มคำว่าครอบครัวแบบ
แต่สวย
ครอบครัว
จริงๆจังๆด้วยกัน
อืม
ตื่นเต้นมากก็ทุกครั้งที่เวลาเราไปเข้าไปดูที่บ้านนะเราก็แบบ อันนี้มันคือบ้านในฝันของเราจริงๆคือแบบ
ใช่
คือที่ที่เราจะอยู่ด้วยกันจริงๆสองคนอะไรอย่างเงี้ย
น้ำตาไหลไหมอ่ะ
มียัง
ก็มีบ้างนะคะแบบมันก็จะแบบ
เออ
อุ้ยมันเริ่มเป็นจริงแล้วมันเริ่มเป็นชิ้นเป็นอันเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยเราสร้างตั้งแต่แบบเป็นป่ารกเลยอะ
โอ้
ใช่เราสร้างจากศูนย์เลยค่ะแล้วมันก็พอมันขึ้นมาแบบเนี้ยเหมือนแบบ
นั่นแหละ ใช่
มันชื่นใจมาก
ชื่นใจ
แล้วตอนเข้าไปที่บ้านมองหน้ากันแล้วรู้สึกไงมันแบบเฮ้ยมัน
ตื้นตัน
จากวันแรกที่เราคบกัน
เห็นคนสวนละนี่
<laughs> อ๋อ
ทำไมรับหลายหน้าที่จังเลยอ่ะ
เดินปุ๊บเห็นหน้าคนสวนลอยมาเลย
จ้ะ เห็นมาเห็นผมนี่แหละ
ครอบครัวก็เป็นคนสวนก็ได้
เดินตัดหญ้าแล้ว
คนขับรถ
ใช่ทำทุกอย่าง
ทีมคือเจ้าของบ้าน
จะเป็น
เจ้าของบ้านจ้ะ
แล้วคิมก็นั่งอ่านหนังสืออยู่ริมสระ
อยู่ขอพัก
ภาพในหัว
เออ อ่ะบอกแฟนๆหน่อยว่าอุ้ยมัน ทุกคนก็เชียร์เรามาตั้งแต่จุดเริ่มต้น
รอ
ใช่
อ่ะเนาะ
ค่ะ
นะ
เออ
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจทั้งพี่ๆสื่อด้วยที่แบบว่า
ใช่ ครับ
อยู่แล้วก็แบบอยู่กับเรามาตั้งนานแล้ว
ทำเขาตั้งแต่จีบกันเลย
ตั้งแต่จีบกันนะคะ
ใช่ตั้งแต่จีบกันเลย <laughs> ใช่ค่ะ
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้เรามาตลอดแล้วก็
เออ
ใช่ขอบคุณมาก
support เรามาตลอดเลยค่ะแล้วก็รู้สึก
อืม
happy มากแล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงวันมากๆแล้วยังไงเดี๋ยวเราจะมาบอกพี่ๆอีกทีหนึ่ง
ใช่
อ่า
นะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
เอาปีท้ายเมื่อกี้ที่บอกบนเวทีต่อสืบเนื่องจากบนเวทีบอกว่าพูดไปทุกคืนพูดไปตลอดพูดว่าอะไร
ที่พูดกันบนเวทีทุกคืน
ก็เอาก็ก่อนนอนเราก็พูดคนรักเขาก็ต้องพูดมีคำคำหนึ่งอยู่แล้วถูกไหมก่อนที่เราจะนอนอ่ะเวลาก่อนนอนเราจริงๆเรามีกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างก็คืออ่านหนังสือ
ใช่
อ๋อ
อ่านหนังสือให้อ่านให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนนอนปิดปุ๊บปิดไฟปุ๊บผมก็จะไป หอมแก้มเขาแล้วก็
อืม
Good night ครับ
มาแล้ว
แล้วคิม
night ครับแล้วก็นั่นแหละครับ
แล้วคิมยังไงคืนลูกยังไงคืนคะ
หอมขึ้น
คิดไหมหอมคืนไหม
หอมคืนไหมคะอย่างนั้น
นี่ก็หลับใส่
<laughs>
กลับไปแล้ว
ไปแล้ว
เออ
เออโอเคจ้าขอบคุณค่
โอเค
ค่ะขอบคุณ
ะ
ช็อตเวอร์
ค่ะ
เรียบร้อยน่ารักจังเลย
นี่ก็หลับใส่